นางเอกคนสวยมาแล้วน้องออยนะครับ หลวงพ่อรู้จักหมดเลย แหม ผมขอตั้งมุมสูงนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจหดขากล้องนะ มา แล้วก็ภาพและเสียงในคลิปนี้ท่านเอาไปลงต่อลง story ได้นะไม่อนุญาตให้ลงบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับเพราะว่าจะเป็นการ cap ไปใช้อะไรไปใช้นะครับไม่อนุญาตทั้งหมดนะจะลงต่อลงต่อได้ลง story ได้ไม่ว่ากันนะเต็มที่เลย อันนี้ ทุกคนดูเขาสิทุกคนดูสองคนเขาสิไม่ห่างกันเลยอ่ะทุกคน เราจะร้องว่าลำนะ โอ้โห นี่นะจะบอกกันนะเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะถ้าสัญญาณที่นี่ไม่ดีนะ บรรลัยแน่ผมเนี่ยทุกคนดูนะดูประชาชน ดูประชาชน โอ้เขามารอกันเนี่ยทุกคนดู ดู ปาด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 นี่พี่นุ่นอยู่หน้าเลยเนี่ยคนสวยอยู่หน้า ปาดคนเต็มเลย โอ้โหสุดๆอ่ะ
โอ้โห FC มาอยู่ตรงนี้เลย
ครับ สุดๆแล้วทุกคนสุดๆ นะครับสุดๆเลยนะตรงนี้นะ โอ้โห เยอะมากคนเยอะมาก แน่นพอกับหน้าเวทีเนี่ยโคตรเยอะ นะครับ บ้านต่อจะผ่านแล้วบ้านฟ้าบ้านแดงจะแผ่วแชร์ไปครับแชร์ไปแชร์กันไปเยอะๆนะครับโอกาสที่ศิลปินจะมาลำพร้อมกันอย่างนี้ หาไม่ง่ายนะบอกเลยว่าหาไม่ง่ายนะ เดี๋ยวรับชุดหนึ่งก่อนครับ โอ้สวยมากเลยวันนี้ทุกคน ดูคนนะครับปาดปาดคน โอ้ บ้านต่อคุณไปพันกว่าแล้ว เดี๋ยวรอพระเอกมาลำด้วยนะครับเดี๋ยวรอพระเอกมาลำด้วยรอแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูคนอีกทีนะครับเอานุ่นรับรางวัลจากหลวงพ่อก่อน เดี๋ยวพระเอกมาลำด้วยนะครับคนรอบโอ้โหเต็มไปหมดอะ คนเยอะมากอะ เนี่ยคุณแม่ตัวนั้น เดี๋ยวไปลำตรงนู้นต่อนะทุกคน <laughs> โดนแซวแล้ว รองเท้า ผมขัดมาเรียบๆโลสะบาทาเละเทะเลย คนดูลำโหโคตรเยอะอ่ะเนี่ย ใครเป็นนางลำถ้าแบบใจจิตไม่แข็งตื่นเต้นนะ หรือเพิ่งแบบว่าคนเพิ่งเริ่มแบบมีเป็นที่รู้จักเพิ่งดังนะ ผมว่าสติแตกอะ <laughs> คนดูลำโคตรเยอะ
รุ่งฟ้ากฤษดา
นึกถึงตอนไปดูแรกๆที่วัดวังน้ำเปรี้ยวเลย ตอนนี้ก็มาจุดที่2นะครับตรงนี้จะเป็นพระเอกลำนะครับน้องสาวๆนางลำนางเอกเข้าไปแล้วนะ จุดที่2ก็เป็นในส่วนของอัฐิของคุณแม่นะ อัฐิของคุณแม่คุณยายที่เสียชีวิตไปเมื่อทำบุญครบ4 ปีนะครับแล้วก็บรรพบุรุษนะ มีพระเอกมาแล้ว นะครับวันนี้ลำพายชุมพลนะ โอ้โหประชาชนมาเหมือนเดิมนะเต็มไปหมด เอาคุณแม่นั่งเลยครับคุณแม่นั่งเลย พระเอก
ณช่วงนี้ครับที่พระเอกกฤษดาบารมีพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพระเอกกฤษดาหน่อยครับ แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพาย ชุม พล แล้วจัดแจง แต่งกาย เอ่ยพรายชุมพล ปลอมตน เป็นมอนใหม่ ดู คนสั่ง เอ่ย โอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ่ยเอ่ย เอ่ย นุ่งผ้า ตามักรุงเอ่ ของรามัน นุ่งผ้า ตามากรุง เอ่ยของรามันใส่เสื้อลงยัน ยอมความยายเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย ท่านผู้ชมเตรียมรางวัลไว้ได้เลยนะครับ ขอผูก ผ้าประเจียน ของอาจารย์ ขอผูก ผ้าประเจียน ของอาจารย์ องอาจเสกพง ลงผัดหน้าเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย เอ้ย ข้า ตะกรุดทองทอง ของบิดา ข้าตะกรุด ทองทอง ของบิดา ผู้ ผ้าสีทับทิม ริมกลิบทองเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย ถือหอก
เอาละครับ ขี่ม้าแล้วครับ
ตลอหา ชนะชัย ถือหอก สัตโลหะ
โอ้โหสวยงาม
ชนะชัย เหมือนสมิง มองไป ดูไว้วงเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ย คุณแผนที่ สีหมอก เอ้ยออกลำพอง แผนที่
ขี่มาแล้ว
สีหมอก เอ้ยออกลำพอง ชุมพลขึ้น กะเลียวพยอง นำโย ธา เอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย เมื่อพลายชุมพลนะครับ
เอาละครับ
ได้นำม้าสีหมอก ออกเรียวพยอง
ควบแล้วจ้ะ
ขอเสียงปรบมือทุกท่านเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
ที่ยืนดูเราไม่เห็นสตังค์นะครับแต่เตรียมรางวัลไว้ได้เลย
คนดูเยอะมากอ่ะ สวยงามสุดๆไปเลยครับ ถ้ามีแสงสีเสียงด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดอ่ะ มาประโยชน์นิดหน่อยครับมาประโยชน์นิดหน่อย
ไปหาแล้วไปใกล้ๆแล้ว เตรียมรางวัลไว้นะครับแม่ จะให้รางวัลไม่ต้องมากครับคนละพันสองพันก็พอ นี่ อันนี้พลายชุมพลนะครับไม่ใช่มัสวินนะนี่ม้าสีหมอก นี่
ตัดท่าแล้วนะครับ
จะ
มาแต่พยศอีกหรือเปล่าฮะพยศอีกแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจัดม้าตะลุงให้เลยครับ
มา จัดพระตะลุงมาให้พระเอกแล้วจัดงานได้แล้ว อ้าว โอ้ โอ้โหสวยงามครับ ครับส่งท้ายแล้วครับผม ส่งท้ายแล้วช่วงสุดท้ายโอ้โหมาพยศ ฝ่ายแล้วครับ
จัดให้ครับขอมาแล้วจัดให้ครับตะลุง
มาตะลุงมาแล้ว
เฮ้
วันนี้มาในบทพายชุมพลนะไม่ใช่มัสวินนะ
จำไว้นะครับนี่นะครับคือพระเอกโอป้า
โอ้
จะ ฮิฮิฮิ
ใครมาดูงานวันนี้คุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้ว เอาละครับส่งท้ายแล้วครับ มาพยศแล้ว โอ้พยศหักแล้วครับ โอเคครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ปรบมือสักครั้งได้ไหมครับ
ตบมือครับเอกหน่อย
น้องๆอย่าเพิ่งไปไหนครับนี่
โอ้ยเหนื่อยพระเอกพักแป๊บหนึ่ง <laughs> วันนี้ใครมาดูคุ้มแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับสำหรับพระเอกนะ โอ้โหวันนี้ไม่ใช่พระสวินนะวันนี้เป็นคุณแผนนะครับคุณแม่บอกดูมา8 เดือนรักมากจุดพลุด้วย
ท่านให้รางวัล ท่านให้รางวัลนะครับได้นะครับถ้า จะขอถ่ายรูปเอาไว้ที่เลิกนะครับ
คุณแม่บอกว่าดูมา8 เดือนรักมากนะครับรักมาก
ว่าเดี๋ยวจะไปทำการแสดงเตรียมตัวทำการแสดงต่อนะครับ
นะครับ โอ้พลุมานะครับ ดูก่อนนะว่าเขาจะถ่ายรูปยังไงนะครับ ผมว่าจะยากเลยนะครับเพราะว่าต้องบล็อกพระเอกช่วยนะ พี่ตรงบล็อกพระเอกก่อน ต่อไปไม่ทัน
เดี๋ยวถ้าขออนุญาตนะครับถ้าถ่ายรูปเอาไว้ที่
ตอนจบตอนเลิกนะครับ
หน้าเวที นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องไปเตรียมตัวทำการแสดงแล้วนะครับ
ทุกคนครับถ่ายเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวพระเอกต้องขึ้นเวทีไปเตรียมตัวนะครับถ่ายเข้ามาเลยนะครับขอ1 2 3 4 5นะ <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวครับไป ไม่ได้ห่วงนะเพราะว่าต้องทำการแสดง
ทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายตอนเลิกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวรอถ่ายตอนเลิกนะ โอเคเดี๋ยวขอบ้านเจ้าภาพ เดี๋ยวขอจะบ้านเจ้าภาพก่อนนะครับแล้วไปถ่ายตอนเลิกนะครับ เดี๋ยวเจ้าภาพถ่ายก่อนครับแล้วก็จะไปหน้าเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณแม่เจ้าภาพถ่ายก่อนแล้วจะไปหน้าเวทีแล้วนะครับมันจะไม่ทันนะครับ
ขออนุญาตถ่ายแค่เจ้าภาพ
ครับขออนุญาตไปด้านหน้าเวทีนะครับใครถ่ายรูปรอตอนเลิกนะครับ มาช่วยน้องนะทุกคน <laughs> ต้องช่วยกันนะ
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว
<laughs> หล่อจริงนี่มีคนมาชมด้วย
เชิญพี่น้องนะครับที่
ครับผม
ครับ
ครับต้องช่วยน้องนะทุกคนเพราะว่าน้องจะลำบาก
ท่านที่ซื้อตั๋วไปแล้วก็เชิญนั่งเก้าอี้ที่ท่านจองไว้นะครับ
นี่คุณแม่ผมวันนี้ โอ้โหแจ๋วมากวันนี้ <laughs> ชมกันเต็มอิ่มเลย ครับ
เชิญนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะทำการแสดง
นะ <laughs> สุดยอดแม่
ขอบคุณท่าน
โอ้ระหว่างนี้สุดยอดอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจแทนเจ้าภาพนะครับเพราะว่า
นะครับโดยท่านกำนันปานณัฐศักดิ์อัครรัตนวัฒน์
ทุกคนคลิปลำก็จบแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปเตรียมด้านหน้าเวทีก่อน
ขอกราบขอบพระคุณและเป็นหัวหน้าผู้ศิษย์หาวัดเขางูนะครับ
นะครับ เดี๋ยวพี่โยต้องเข้าไปประจำจุดก่อนนะทุกคน
ดูนะครับเก้าอี้ของท่าน
ปิดคลิปอันนี้ก่อน